ดีครับมื้อนี้ช่วง แลงๆออกหมาย มาลองปืนตัวใหม่ฮะเพิ่งประกอบขึ้นเมื่อวานนี้ เป็นกำข้อ เป็นรางไม้ครับ เป็นปีกโรลเลอร์ลูกปืน มื้อนี้ก็มา อ่าลองแถวศาลายาฮะก็ประเดิมไปแล้ว ปลาโดประมาณ ครับ ปลาโดประมาณสักสามโลได้ครับ ซูมเบิ่ง นะครับ ประมาณสามโล แล้วก็ปลานิลประมาณใส่สองโลครับ ก็ได้สองตัวแล้วประเดิมประเดิมสวย ก็มาแต่ประมาณเกือบสามโมงครับเพิ่งได้ยิง สามเทื่อตัวหนึ่งยิงบ่ทัน พอดีตัวหนึ่งมันขึ้นตรงนี้ ยิงได้แล้วก็ปลานิลอยู่ตรงกลางประมาณสิบ สิบห้าเมตรใส่สองโลครับ เอาไว้อยู่อยู่ถุง เดี๋ยวพ่อกลับถึงบ้านเดี๋ยว อ่าถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับว่า ตัวใหญ่ปานใดอันนี้ก็ประมาณสองโลครับ มีน้ำตามๆอยู่โอเคครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเบิ่งก่อนคันบ่เป็นตาก็จะกลับโอเคครับขอบคุณครับ